ทำไมน้องแมวถึงเป็นแหล่งพลังงานบวกให้กับชีวิตเราได้ เคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ ถ้าเหนื่อยล้าจากนอกบ้าน กลับมากอดแมวก็จะหายเหนื่อย ที่จริงไม่ใช่เป็นคำพูดลอยๆเลยฮะ เพราะมีผลวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าการกอดน้องแมวนะครับทำให้อารมณ์ลบของมนุษย์นะครับหายไป เพิ่มพลังงานทางบวกให้กับชีวิตของเราได้ กระบวนการที่เรากอดกับน้องแมวนะครับจะมีการถ่ายเทพลังงานกันครับทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซินออกมา และที่สำคัญครับหลั่งเอนโดรฟินออกมาด้วยทำให้ร่างกายของเรารู้สึกอบอุ่น แข็งแรงมีพลัง สบายใจ และสามารถลดความเจ็บปวดแบบธรรมชาติได้ด้วยนะ นักวิจัยประเทศอินเดียนะครับวิจัยมาแล้วว่าหลังจากที่เรากอดน้องแมวเนี่ยเขาก็จะหลั่งฮอร์โมนแบบนี้ออกมาเหมือนกันครับยิ่งเราได้กอดได้สัมผัสได้มองตาน้องแมวนะครับฮอร์โมนแบบนี้ก็จะหลั่งมามากยิ่งขึ้น แล้วคุณล่ะกอดน้องแมวทุกวันหรือเปล่าพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะทำไมน้องแมวถึงเป็นแหล่งพลังงานบวกให้กับชีวิตเราได้ เคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับถ้าเหนื่อยล้าจากนอกบ้าน กลับมากอดแมวก็จะหายเหนื่อย ที่จริงไม่ใช่เป็นคำพูดลอยๆเลยฮะเพราะมีผลวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าการกอดน้องแมวนะครับทำให้อารมณ์ลบของมนุษย์เนี่ยครับหายไป เพิ่มพลังงานทางบวกให้กับชีวิตของเราได้